เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในช่องของ RoneoGP นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ทางขึ้นพระธาตุดอยกองมูนะครับ อาจจะมีเสียงรถนิดหน่อยก็ ก็คงเป็นไปตามนั่นแหละ เนื่องจากคนก็เยอะใช้ได้ วันนี้มาทำอะไรกันที่นี่เหรอครับ วันนี้เราจะมาซ้อมเดินขึ้นเขากัน เนื่องจากเราไปขึ้นดอยอะไรนะ ดอยสันฟ้า แล้วก็ มันแบบว่าเกือบไม่ไหวแล้ว แล้วทีนี้หลังจากนั้นเราก็ต้องกลับมาซ้อมเดินขึ้นก่อน โดยที่เราก็ต้องแบกขาตั้งกล้อง แบกเป้ด้วยเพื่อเป็นการจำลองการใช้อุปกรณ์ในการแบกขึ้น ก็เป้นี้ก็หนักประมาณสองกิโลนิดๆ แล้วก็มี กิมบอล ก็คืออ่ะเห็นไหม อ่าเห็นในกล้องนี่ก็คือขาตั้งกันสั่นไฟฟ้านี่แหละ แบกขึ้นไปด้วย เพื่อเป็นการจำลองสถานการณ์อีก แล้วก็อีก challenge ก็คือใส่แมสด้วยนะ ให้เราอากาศไม่พอ เนื่องจากความชันนี่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเวลาขึ้นดอยจริงอ่ะมันลำบากมาก ก็เลยจำลองในการใส่แมสแล้วก็เดินขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่ม เดินไปละ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ ตอนนี้อยู่ที่ สี่โมงสี่สิบเจ็ด หรือว่าสี่สิบแปดก็ได้ อ่ะไม่รู้จะเดินขึ้นไปถึงกี่โมงนะ โอเค ไปลองกันเลยดีกว่า ไปครับ เย้ ถึงแล้ว เฮ้ย ดอยกองมู โอ้ย เฮ้ยแขนใช้ได้เลย ตอนนี้เวลา ห้าโมงห้าโมงเย็น ห้าโมงกับสองนาที แสดงว่า เราใช้เวลาเดินประมาณยี่สิบนาที แบบว่าแวะนิดหน่อย การใส่แมสเดินขึ้นดอยนี่คือ โคตรเอาเรื่องเลย โอเค เดี๋ยวขอพักหน่อยสักแป๊บแล้วกัน เดี๋ยวเขาขึ้นไปข้างบนไหม ไปถึงเดินขึ้นไปพระธาตุดอยกองมู ข้างบนก็คือพระธาตุดอยกองมูของเรา อ่ะ ใส่โอเวอร์ไปนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ ไอพี่
ทำโยมต้องเหรอ
ทำบล็อกด้วย
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่าย เขาเรียกว่าอะไร simulator
อ๋อ
ขึ้นดอย simulator แบกกระเป๋าแบก gimbal ขึ้นดอย
กี่วัน
ยี่สิบนาที ใส่แมสด้วยนะ จำลองจริงว่าอากาศข้างบนไม่ค่อยมี
อ๋อเอาให้เหมือนจริงเลยนะ
โอ้เกือบแย่เหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู เดินมาจากไหนข้างล่างเหรอ
ฮะ
เดินมาจากไหนอ่ะข้างล่าง
ข้างล่างนี่แหละ แบกขึ้นมาหมดเราจะขึ้นไปแบบข้างบนนิดหน่อย
คนเยอะมีใครมา มาทหาร
ไม่รู้นะเห็นรถทหารมาที่รับที่สนามบิน
เออ เออจอดอยู่
ไปดิกลัวอะไรเรา
ถ่ายไปด้วยพอดีแหละ
โอ้ยสวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วถ่ายท่านรอมาก็ยัง อัดไปแล้ว
ถ้าลองชอบ ได้ไปขุนรวมป่ะเมื่อเช้า ได้ไปป่ะบัวตอง
ไม่ได้ไป วันนี้ไปถ่ายที่โรงพยาบาลพญารักษ์มา
อ๋อเขาทำอะไรครับ
ก็ อะไรนะ เต้นอะไรสักอย่างเต้นประกอบเพลง
อ๋อ ดอยวันนั้นสวยมากเลยนะ
โอ้ยเป็นสถานที่ใหม่สดๆเลยนะครับ โอ้ยแต่ว่าเริ่มเดินก็เริ่มไม่ไหวแล้วหายใจไม่ทัน
ฟ้าใสดี
อ่ะ ดูบรรยากาศไว้ก่อน ถึงแล้วนะ พระธาตุดอยกองมู ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน กาแฟชมเมืองบนพระธาตุดอยกองมูนะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งพักผ่อนให้หายเหนื่อยแล้วไปลงกันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวชมเมืองเหมือนกัน นี่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา นั่งพักกันก่อน เดี๋ยวค่อยลงดอยกันนะครับ โอเค ขอเสพบรรยากาศก่อนนะ
ตอนนี้ที่เราเหนื่อย ขอแค่ได้พักบ้าง ได้อยู่นิ่งๆ คิดซะว่ามันเป็นการเตรียมตัว ยังมีสิ่งที่ท้าทายรอเราอยู่
โอเค เอาละ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมในวันนี้นะครับ ทั้งที่มาแป๊บเดียวหรือว่ามานานๆ ก็ดีก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆแล้วกัน แต่จะให้ดีก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คืนนี้เดี๋ยวไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep.